บรรยากาศนาภูแอมแซม บ่ายสี่โมงแลง ใกล้จะห้าโมงแลงแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้พระวัดก็ยืนอยู่ที่นาภูครับ บ้านหนองลำพุกตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เมื่อนี้ก็เป็นช่วงก่อนที่จะค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แลงนี้พระวัดก็ อาศัยที่พี่แลมมี่ ได้เลิกงานมาแล้ว พระวัดเลยมีเวลาที่จะมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายพี่น้อง ควายที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นฝูงควายของพ่อโอดพี่น้อง ของพ่อโอดยายกองเฮาณหนองหญ้าขาวนั่นแหละ พอดีตอนนี้มันก็ ถึงแม้ฝนจะตกเนาะมันก็แล้งอยู่ หญ้าเกิดบ่ทันพี่น้องที่หนองหญ้าขาวบ่มีหญ้า ควายของพ่อโอดเราก็ ยี่สิบกว่าตัว จำนวนหลายเติบ ก็ต้องเอาตัวรอดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดควายแต่ละมื้อจะมีหญ้ากินอิ่ม อ่าจะได้เลี้ยงกุมมือกุมเว้น ก็เลยเห็นพ่อโอดมาเลี้ยงควายที่นาภูครับพี่น้องมื้อเนี่ย พ่อวัดก็เลยถือโอกาส มาเอาบรรยากาศ ไปฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศเลี้ยงควายนาภูของพ่อโอดครับ ช่วงนี้กับปลายเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วอีกจักน้อยบ่กี่มื้อพี่น้อง ก็จะเป็น เดือนมีนาคมครับ เป็นเดือนสามเดือนสี่ ก็ถือว่าเป็นช่วงต้นของ ฤดูร้อนเฮาครับพี่น้อง พ่อโอดเอาควายมาเลี้ยงที่ ตรงนี้ บริเวณทุ่งนาตรงนี้เขาก็เอิ้นโดยทั่วไปว่าเป็นนาภูพี่น้อง ก็มีของไทยบ้านเฮาก็หลายๆเจ้า อ่าที่มีทุ่งนาอยู่ติดกับเทือกเขาภูเวียง อ่าสภาพพื้นที่ก็ตอนนี้ก็ อ่าแห้งแล้งพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะมีหญ้าเขียวอยู่แต่ว่าก็ความแห้งแล้งก็ ยังคงมีให้เห็นพี่น้อง มันก็จะไป เดือนกุมภาแล้วเนาะ แล้วก็ เดือนมีนาก็มาเยือนแล้วถือว่าเป็น อ่าฤดูร้อน กำลังเข้าฤดูร้อนเต็มโตพี่น้อง ควายของพ่อโอดก็ อยู่ดีอยู่ ก็บ่หวนบันไดพี่น้อง กินหญ้าดีอยู่ บริเวณนาภูแต่ก่อน อ่า งัวควายก็หลายเนาะ อ่าเพิ่นก็เลี้ยงที่นาของไผของมันพี่น้อง แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่มีงัวควาย นาทั้งภูนี่ก็เลยว่างเว้นจากงัวควายหลาย อ่าว่างเว้นจากงัวควายโดนพร้อม หลายสิบปีแล้วพี่น้อง อ่าที่บ่มีงัวควายมาหาอยู่หากินอยู่แถวตีนภู ก็เลยเฮ็ดให้มีหญ้าหลาย ช่วงใดที่พ่อโอดเรา อ่าบ่มีหญ้าเลี้ยงควาย อ่าเราก็เอาควายมาเลี้ยงที่นาภูครับ หลายปีที่ผ่านมาก็มีฝูงควายของพ่อโอดนี่แหละ แล้วก็ควายของไอ้อ้วนควายดอน อ่าสามสี่ปีขึ้นหลังพ่อวัดกลับมาไทยทำบ่อยอยู่ อ่าช่วงปีสองปีมานี่ไอ้อ้วน เราก็บ่ได้มาเลี้ยงที่นาภูจากเทือพี่น้อง เราก็ จัดสรรหญ้าของเราเอง ก็คือปลูกหญ้าพี่น้อง อ่าข้อดีของเราก็คือมีเนื้อที่บริเวณนาเนี่ยหลาย อ่าสามสิบสี่สิบไร่เราก็เลยบริหารจัดการได้ แล้วก็เวียนเลี้ยงอ่าเวียนเลี้ยงพอได้กุ้มมือกุ้มเว้นได้ แต่ของพ่อโอดเนี่ยก็ อ่าคงจะต้องอาศัยพี่น้องป้องปายอ่าที่นาบริเวณของเพื่อนบ้านบ้าง อ่าควายเขาก็ตอบแทนให้โดย อ่าฉี่ใส่ที่นาพี่น้อง เป็นปุ๋ยธรรมชาติ อ่ะพ่อวัดก็ พายางเบิ่งเรื่อยๆเนาะ นี่แหละครับสภาพการเลี้ยงควาย อ่าของพ่อโอด เลี้ยงควายที่นาภูพี่น้อง ตรงนาตรงนี้ก็ ห่างจากภูก็ประมาณสองสามร้อยเมตรแค่นั้นพี่น้อง อยู่บ่ไกล ถือว่าเป็นทุ่งนาที่ติดภู ควายน้อยหลายหลาย จำได้ตัวเดียวพี่น้องควายพ่อโอดปัจจุบัน นางใหม่ <laughs> เอ้ยสิเลียดอยู่ควาย พอวันยางมาถึงนี้ก่อน ถ้าไปอยู่ใกล้ควายหลายอาจจะเป็นการไล่ที่แล้วกำลังกินหญ้า ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไกลๆเอา อันนี้เป็นมุมกว้างพี่น้อง รถของพ่อวัดก็จอดอยู่พูน เนี่ยภูอยู่ใกล้ๆพี่น้อง เทือกเขาภูเวียง อ่าบริเวณนี้เขาเอิ้นว่าภูแอน เป็นภูที่ พ่อวัดเกิดมาอ่า ใหญ่โตมาอยู่กับตรงนี้ละ สมัยก่อน ยายที่เป็นแม่ของพ่อวัดเราก็หาหน่อไม้เก่งๆดอก อืมเราก็พาพ่อวัดไปหาหน่อไม้พูนไปดอเดีย ผู้แอนเพิ่นเอิ้น บ้านพ่อวัดก็จะเบิ่งสถานที่จะเอิ้นสถานที่แต่ละหม่องบ่คือกันพี่น้อง อ่า ตรงนี้จะเป็นโศกอีกุ้ม เขาเอิ้นโศกอีกุ้ม แต่ละหม่องจะมีชื่อพี่น้องทั้งทั้งนั้นก็เป็นโนนดินแดง ตั้งขึ้นภูแอน เวลาไปบุญถ้ำเนี่ยพี่น้อง ไปบุญถ้ำประมาณ นี่แหละประมาณเดือน พฤษภาคมพี่น้อง เพิ่นก็จะไปเอาบุญถ้ำเพิ่นก็ ข้ามภูแอนไป ไปทั้งพุละบ้านหินหล่อง ที่เวียงเก่าพี่น้อง เพิ่นไปเอาบุญถ้ำทุกปีเป็นประเพณี เป็นไงพี่น้องบรรยากาศดีบ่ มื้อนี้วันศุกร์แล้ว พอดีพี่แหลมมาพระวัดก็เลย เอ๊ะก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายมื้อแล้ว ก็เลยขี่รถออกมาที่นาภู ได้ยินข่าวว่าพ่ออวดเราเอาควายมาเลี้ยงพี่ ก็มาเห็นนี่แหละครับ ตามที่เห็นอยู่ในจอภาพบรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อแลง อ่าบ่ายสี่โมงกว่าๆ บ่ต้องเฮาบักละบ่ต้องเฮา คนกันเอง นี่พี่น้อง โดนๆสิมาถ่ายทำบรรยากาศเลี้ยงควายนาภูตัว เห็นบ่พี่น้องพ่อโอดนั่งเฝ้าควายอยู่พุ่น อืม
เอาไง
หญ้าหลายอยู่เนาะ
ครับ เฮ้ย
เสียดายที่พ่อวัดบ่ได้เอิ้นพี่แหลมมีกับ น้องอุ้ยมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้พอเรากลับมาเลี้ยงประจำซุมื้อ มื้อนี้หลานคือบ่มาบุญ
บ่ทันมาครับ
เจ้
ต้องเอาขึ้นมีนะเขาคอกจังมาถึงมาหา
เจ้
ครับ ถึงเวลาเขาคอกแล้วต้องกินมาหา เอาตรงนี้ปลูกไว้
โอ้ แถวนี้มีอันนั่นบ่มี ดอกผักติ้วออกบ่
พุ่นเด้นะวัดพุ่นอ่ะ
อยู่ตีนภูแต่
นี่นี่นี่นั่นน่ะ
โอ้
เห็นบ่เดี๋ยวไปมีซีน่ะ
เป็นขาวๆอยู่
นั่นละนี่ใกล้ๆเนี่ยทางอ่ะ
อืม
นั่นน่ะกำลังออกดอกโอ้มันไปเก็บไปทุบ ไปเก็บผมก้อนตัว
บ่มีอันนั้นเนาะ คือสิเบิดแล้ววะ
อันไหนนะวัด
ต้นดอกจานไหม ดอกจานนาภูไหมแต่ก่อนหลายอยู่เด้
โอ้ บ่มี บ่มีบ่มี บ่มีดอกจานแถวๆนี้บ่มี ทำลายกินเนื้อ มีคนเลยไปอยู่หน้าเขาอีแคทด้วย
แต่
ต่างขอบหน้าต่างเลยผมไม่เกิด
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆจ้ะ ลงมาสัมผัสทุ่งไร่ทุ่งนา ยังมีน้ำซึมอยู่พี่น้อง มันน่าจะมีเขียดเด้ แต่ก่อนสมัยก่อนมีเขียดมีกบอยู่นะ อันนี้ก็เป็นนาภูเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง จริงๆแล้วนาภูบริเวณ อ่าเลาะตีนภูเทือกเขาภูเวียง จะมีตั้งแต่อยู่พูนติดถนนใหญ่ อ่าถนน ภูเวียงพี่น้องที่ไปเวียงเก่า ตั้งแต่บ้านห้วยทรายเลียบตีนภูมานี่ก็ ไปเรื่อยๆพี่น้อง จนกระทั่งถึงอำเภอชุมแพครับ อ่าเป็น บริเวณ อ่าตีนภูเทือกเขาภูเวียงพี่น้อง บริเวณนี้เป็นบริเวณที่กว้างขวางตัว อันนี้ก็เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง ของตีนภูเขาเทือกเขาภูเวียงพี่น้อง เป็นเทือกเขาที่พระวัด อ่าเติบโตมาจากตรงนี้พี่น้อง เคยไปเก็บหน่อไม้เคยไปเก็บเห็ด หาของป่าสมัยก่อน แต่ว่าสมัยนี้ เอ่อเพิ่นจะมี กฎหมายคุ้มครองแล้วพี่น้อง ป๊าดเนี่ยตรงนี้ มันก็สนุกกินเท่าแล้วหญ้า บ่อึด บ่รู้ว่าพ่อโอดเราเลี้ยง เราล่ามไว้จากตัวพี่น้อง ล่ามแม่โปไว้จากตัวแต่ว่าควายอยู่ดีดี อยากพาพี่แหลมมาเฮิน ควายตู้ ควายอีตู้น้อย คือเขาของนางพุ่มแต่ว่า อันนี้ลูกควายตัวใดเนี่ย เนี่ย เตี้ย ลูกเจ้าไม่ว่าซั่น พี่น้อง พอวัดยางลัด ลัดทงนามาทั้งที่ พี่น้อง ย่างกลับไปรถก่อน มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควร อาจจะถ่ายบ่ยาวปานใดแต่ว่าก็ เอ่อนำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วพี่น้องเด้ พี่น้องผู้ใดเคยมีอดีตเลี้ยงควายอยู่ตีนภูบ่ อ่าพื้นที่ในภาคอีสานน่ะภูหลายเด้อ ส่วนมากเป็นป่าเบญจพรรณพี่น้อง ป่าจิกป่าลัง อ่าป่าเบญจพรรณ อ่าป่าทั้งภาคอีสานเนี่ยส่วนมากก็คล้ายๆกันพี่น้อง มีของอยู่ของกินนี่หลาย ความเป็นอีสานก็เลยใกล้เคียงกัน ป่าขี้ตม เป็นตานอนเจียก <laughs> พอวัดกำลังย่างกลับพี่น้อง โอ้เป็นตาเจียกดีแท้วะ สมัยนี้กบเขียดบ่มีพี่น้องเอ้ย แมงตัวน้อยๆเล็กๆน้อยๆบ่มี บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนน่ะพีหญ้าออกก็แม่นแล้ว บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งของกิน นี่พี่น้อง อีกจักหน่อยตะเวนก็สิตกดิน คงจะห้าโมงแล้ว ในช่วงยามมื้อเว็นเนี่ยอากาศร้อนๆนี่พี่น้อง อ๋อยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าใครแน่ยามคืนก็ ยังมีอากาศหนาวอยู่ ยามมื้อเช้าก็อากาศเย็น แต่ว่า พอสวยมาบ่อยากพากพี่น้อง ร้อนจัด ขอทางหน่อยนะ ขอทางด้วย ฝนก็ตกมาพอสมควรแล้วพี่น้องก็ ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วล่ะ คิดว่าจุดกุดกี อ่าคงจะเริ่มมีแล้วล่ะ จากเดือนเมษาแล้วเนาะ ถ้ามีทรัพยากรหมายความว่ามีกองขี้ควาย <laughs> แล้วก็มีกุดจีลงพี่น้อง อ่าพอวัดกับทีมงานก็จะถ่ายทำการคอยกุดกี การหาอยู่หากิน อ่า ในหน้าแล้งการเก็บผักเก็บมีอ่าพอวัดก็จะนำภาพมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเลยแล้วแต่โอกาส นี่พี่น้อง ควายส่วนหนึ่งของเราอีกส่วนหนึ่งอยู่หนองหญ้าขาวพี่น้อง ควายเราบ่หมดแค่นี้เด้อมีหลาย ตกมาปีนี้ยี่สิบกว่า คาดว่าถ้า ควายยังไม่ได้ขายพี่น้องปีหน้าก็ประมาณสามสิบ ก็ถือว่าหลายอยู่หลายที่สุดในตำบลนาชุมแสงพุ่นละ เบิ่งควายน้อยที่เกิดใหม่ด้วยสิริสลาดอยู่ กำลังใหญ่ พวัดย่างกลับครับ โอ้ <laughs> อยากชวนพี่แหลมมีมาเที่ยวเด้ ลมเย็นๆแบบเนี้ย ภูก็อยู่บ่ไกลเด้พี่น้อง พวัดก็จอดรถไว้นี่ นี่ ย่างไปอีกแป๊บเดียวเท่านั้นพี่น้อง ฮอดภูได้ขึ้นภูเลย คลิปหลายๆปีพ่อวัดกับพา ฝรั่งมาเที่ยวแถวนี้แหละ <laughs> มาลุยขี้ตมอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่หน้าภูนี่แหละ แสงแดดก็เริ่มอ่อนแล้ว เอาละครับพี่น้องมื้อนี้พ่อวัดก็คงจะพอแค่นี้ครับ นำภาพบรรยากาศการเลี้ยงควายที่นาภูของพ่อโอด ควายของพ่อโอดย้ายกองมาฝากพี่ฝากน้อง หวังว่าพี่น้องก็คงจะหายคิดฮอดคิดถึงควายคอกนี้เด้อครับเด้อ อ่าพ่อวัดก็คงจะลาแค่นี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพ่อวัดกับทีมงานก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิป ESan review ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันแน่ ท่านผู้ชมก็สามารถให้การสนับสนุนช่อง ESan review ได้หลายช่องทางพี่น้องก็มี การกดติดตามแล้วก็ กดเบิ่งคลิป อ่าไปเรื่อยๆพี่น้อง ช่องทางที่สองก็คืออ่าการสนับสนุนเป็นรายเดือนพี่น้อง โดยการกดคำว่าสมัครแล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดครับอ่าคำว่าสมัครก็จะอยู่ที่ใต้คลิปหรือว่าอยู่ข้างชื่อของช่องพี่น้อง หรือว่าจะสนับสนุนโดยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks เพื่อจ่ายเป็นเงินสดก็ได้พี่น้อง อีกอย่างพ่อวัดก็ฝากเนี่ยครับ ก็คืออ่าเข้าไปเบิ้งสนับสนุนการเฮ็ดคลิปสั้นคลิป short พี่น้องอ่าไปเบิ้งคลิปสั้นเพื่อที่จะดูบรรยากาศหลากหลายพี่น้อง ที่เป็นการถ่ายทอดหัวไร่ปลายนาแล้วก็อ่าบรรยากาศลูกทุ่งบรรยากาศอีสานให้พี่ให้น้องได้เบิ้งพี่น้อง แล้วช่อง ESan review จะมีกำลังใจในการพัฒนาช่องไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกันแน่สำหรับมื้อนี้พ่อวัดก็สวัสดีครับ